สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel สำหรับประเด็นวันนี้นะฮะเราก็เพิ่งได้เห็นคลิปของซันแพรวเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยเป็นคลิปที่ดีที่ออกสู่สาธารณชนนะครับ ก็ได้เห็นแม่ๆเนี่ยแชร์กันมาเต็มไปหมดเลยเป็นคลิปที่ เคลื่อนไหวแบบ smooth มากๆแล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นสไตล์ของลิเกแท้ๆแล้วเราจะได้เห็นพระนางพระเอกนางเอกเกี้ยวพาราสีแบบโอ้โหเหมือนมืออาชีพจริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยทำให้เหล่าบรรดาพยกแม่ยกเนี่ยปลื้มจิตปลื้มใจกันเป็นแถวเลยเจอช็อตนี้คือ ละลายครับนะ shot feel กันเป็นแถวเลยนะ <laughs> ไม่คิดว่าน้องซันจะทำขนาดนี้นะโดยที่แพรวพราวเองก็ไม่รีรอนะครับบรรจง หอมแก้มน้องซันไปหนึ่งฟอดนะครับน้องซันก็จูบที่หน้าผากแพรวพราวไปเนี่ยแหละครับพระเอกนางเอกของจริงนะพระเอกซันให้เกียรตินางเอกนะครับซันแพรวขวัญใจแม่ยกเจอช็อตนี้ไปสลายกันหมดเลยนะไม่ใช่แตกสลายนะครับแต่ว่าหัวใจคือแบบว่าโอ้โหสลายล่องลอยไปเลยนะฮะเพราะว่ามันปลื้มมันฮิวใจแล้วก็มันชอบมากๆเลยแอดดิวมีตัวอย่างนะครับของคลิปนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันอ่าดูเลยครับผม
วางปากสักนิด ข้า มีเพียง
ตำน้ำพริกอะ ตำน้ำพริกเนี่ย ถ้าตำน้ำพริกกะปิใช่ไหมถ้าตำแบบเนี้ย ข้างๆน่ะมันแตกแต่ถ้าตำตรงๆแบบเนี้ย น้ำพริกมันจะละเอียดเข้าใจไหมเข้าใจนะว่างอน
มีแกะด้วย ดูแลดูแล
คิดถึงจังเลย
อ่า มีอ้อนมีอ้อน
พี่ขอ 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 เอาตรงนะเอาเถอะคนไม่คิดจริงไม่กล้าเล่นขนาดนี้หรอก
ควรรัก
เห็นไหมฮะนี่คือความน่ารัก
สักนิด
คือเคมีเข้ากันแล้วก็เวลาเล่นไม่เขินนะครับ ถึงเนื้อถึงตัวโดยการให้เกียรติของพระเอกซันเนี่ยได้มีการบรีฟการคุยกันมาแล้วเนาะว่าจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับซึ่งทำออกมาได้อย่างละมุนมากๆแล้วก็แฟนคลับเนี่ยชอบมากๆเลยเพราะว่าเล่นไม่โจ่งแจ้งจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ทำให้เยาวชนถึงขั้นดูไม่ได้แต่ว่าทำออกมาแล้วทุกคนสามารถดูได้เพราะว่าความน่ารักของพระนางนะครับเห็นไหมฮะย้ำเห็นไหมครับคือมีความน่ารักมีความอ้อนมีความเป็นนางเอกค่อนข้างสูงนะว่านางเอกจะต้องมี dynamic อย่างไรการแสดงอารมณ์เป็นในลักษณะแบบไหนนะครับซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวดูคลิปต่อไปแล้วกันอ่ะเราให้ดูอ่ะคลิปนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือการหอมแก้มกันนะ อ่ะ ดูเลยนะครับ หุย เมื่อกี้เขาจูบกันหรือเปล่า <laughs> เนี่ยอันนี้คือฉากที่น้องซันช็อต feel นะครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
อ่า
มึงจะเลิกสว่างไง ไปเถอะยืนกันเป็นกระบวนอยู่นั่นแหละ
<laughs>
โอ้ย
อะไร
กูอยากเล่นเรื่องนี้อีก
เนี่ยอยากเล่นเรื่องนี้อีก
หางานให้ได้ก่อนเถอะ
อ่าน้องซันต้องต่อนะครับต้องต่ออีกนะ แม่จูบแค่นี้มันน้อยไปหรือเปล่า จูบเลยจูบเลยหอมเลยหอมเลย เนี่ยแหละคือหัวใจของลิเก นะครับมันต้องจูบมันต้องหอม มันต้องดึงความเป็นพระนางออกมานะครับทำให้ทุกคนเชื่อว่านี่คือพระเอกนางเอกนี่คือการที่เขา แสดงให้เห็นว่าเขารักกันจริงๆนี่คือเสน่ห์ของลิเกครับไหนใครบอกว่าลิเกไม่มีงานน้องซันไม่มีงานนี่เลยฮะแพรวพราวเล่นให้ดูแล้วเล่นเป็นนางเอกด้วยนะครับฉะนั้นต้องแคร์เพื่อเห็นไหมฮะหมุนกี่รอบก็จูบกันอยู่อย่างนี้นะเอ้ยมีรอยประทับด้วย <laughs> รอยรอยจูบรอยจูบรอยลิปสติกใช่ไหมครับอ่าน้องซันช็อต feel ฮะ ช็อต feel เลยครับตอนนี้ นิ่งเลย น้องนิ่งเลยครับ นะเสียงเชียร์ก็ดังกึกก้องเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะสำหรับงานนี้เนี่ยบอกเลยว่าคนในทีมงานก็ได้แม่ของน้องซันเนี่ยแต่งหน้าให้ด้วยนะแล้วก็น้องซันก็ลงรูปนี้นะครับคือเป็นอะไรที่ สำหรับแอดิวแอดิว่าหวานไปนะ หวานไปหรือเปล่า เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยครับ ซันเนี่ยเขาแต่งหน้าเป็นพระเอกลิเกได้ขึ้นมากๆตาหวานนะครับเป็นพระเอกลิเกได้สมบูรณ์แบบมากๆนะส่วนแพรวพราวแต่งเป็นนางเอกได้สวยสง่างามเลยนะครับเป็นนางพญาเลยนะทั้งสองคน สวยหล่อสมกันมากโดยเฉพาะแคปชั่นนี้ครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง น้องซันวงศธรนะครับได้เข้ามากล่าวว่างามแท้เนาะนางเอกลิเกผม <coughs> ความรักติดคอ <laughs> นะครับความรักติดคอ อ่ะงามแท้เนาะนางเอกลิเกผมก็น่ารักกันไปเนาะสำหรับการชื่นชมจริงๆอดิวมองว่าการส่งพลังบวกให้แก่กันการชื่นชมเนี่ยมันเป็นหัวใจหลักของการทำงานนะเราทำงานกับองค์กรทำงานกับคนที่เรารู้จักนะครับเมื่อเราชื่นชมเขา เขาก็จะรับสารที่ดีที่เราเคยชื่นชมเขาพูดถึง แต่เรื่องของเขาในเชิงบวกเหมือนกับเราชมว่าเออพี่ทำงานเก่งจังเลยทำอย่างไรอะไรอย่างนี้นะฮะทำไมพี่ถึงเก่งขนาดนี้ทำไมพี่ถึงเออน่ารักขนาดนี้นิสัยพี่น่ารักมากๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เป็นการทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยได้รับสิ่งดีๆจากคำพูดของเรานะครับทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีเสน่ห์พอเรามีเสน่ห์เนี่ยเวลาเขาพูดถึงเราบ้างเขาจะไม่กล้าที่จะพูดทำร้ายจิตใจเราเลยเพราะเขารู้ว่าจิตใจเราดีเขาเลยไม่อยากเอาพลังลบใส่เรามันเหมือนเป็นการ ชื่นชอบชื่นชมซึ่งกันและกันนะครับเหมือนกับว่าใครชื่นชมเราเราก็ รู้สึกดีใช่ไหมฮะพอเรารู้สึกดีเนี่ยทำให้เรารู้สึกอยากจะเป็นมิตรกับเขาเพราะเรารู้สึกว่าอยู่กับคนที่มีพลังบวกแล้วทำให้เราเนี่ยจิตใจดีขึ้นสังเกตไหมเราเอาตัวเองไปอยู่กับคนพลังลบคนที่ไม่ชื่นชมไม่สร้างสรรค์ไม่ส่งเสริมแล้วก็คอยจะทำลายเราจะเอาตัวเองออกมาจากคนเหล่านี้นะครับนะจงจำไว้เลยนะฉะนั้นน้องซันก็ชมแพรวๆเนี่ยคือเรื่องปกติไม่ต้องดราม่านะงามแท้เนาะนางเอกลิเกของผมนะไม่ต้องดราม่านะครับไม่มีการหึงหวงกันเกิดขึ้นไม่มีการอะไรทั้งนั้นเพราะน้องซันเขาชมออกมาจากใจนะครับอ่ะสำหรับแฟนคลับทุกคนเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจกันเนืองแน่นไปหมดเลยว่าน่ารักมากๆดูแล้วเพลินใจเพลินตา น่ารักสดใสน้องแพรวอ่ะน้องแพรวพราวสดใสมากๆอยากเห็นแพรวพราวกับซันเนี่ยเล่นลิเกบ่อยๆนะครับแฟนคลับทุกคนท้วงมาเลยว่าอยากเห็นแพรวพราวกับซันเล่นลิเกบ่อยๆจริงๆแล้วเนี่ยลิเกเนี่ยก็มีเล่นบ้างแต่ว่าบางครั้งเนี่ยตามตารางงานที่รับงานไว้อะเนาะคือเราต้องไป เล่นให้กับทางผู้ใหญ่เขาก่อนนะครับเล่นตามคิวงานเมื่อรับงานไว้แล้วก็ต้องรับผิดชอบตรงจุดนั้นแฟนคลับใครที่อยากจะไปเจอแพรวพราวซันก็ตามไปได้ส่วนเรื่องลิเกเนี่ยก็เป็นเรื่องของคิวตารางงานต่อไปแล้วกันว่าจะเล่นได้เมื่อไรเตรียมชุดเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างนี้นะครับมันต้อง ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้า <coughs> นะครับต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างน้อยเลยวางแผนไว้สัก สองอาทิตย์อย่างเงี้ย บอกว่าชุดลิเกก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะเรื่องคริสตัลเรื่องเครื่องประดับนะครับการวางฉากการ ซ้อมร้องเพลงก็ต้องเตรียมตัวไว้สักประมาณ สองถึงสาม วันนะครับเต็มที่ก็สามวันเพราะว่าบางคนเขาร้องลิเกไม่เป็นเขาก็ต้องมาซ้อมร้องให้นานหน่อยนะครับส่วนเรื่องเสื้อเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยก็ต้องมา fitting ชุดกันอะไรประมาณนี้ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยทำออกมาได้ฟินมากๆเลยแล้วก็ฮิวใจให้กับแฟนคลับมากๆเลยนะครับนะ นี่เลยนะฮะ จบบริบูรณ์ครับผม จบบริบูรณ์แล้วนะก็ได้ช่อดอกไม้นะครับทุกคนก็ให้ความรักความเมตตาให้กับแพรวซัน ให้ความรักความเมตตาให้กับแพรวซันมากๆนะครับต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆที่เป็นเหมือนกับ พลังชั้นดีชั้นเลิศเลยนะที่ให้จุดนี้ ให้แพรวพราวกับซันมีความสุขในการทำงานในครั้งต่อๆไปนะครับขอบคุณหน้าจอไลฟ์สดและ เอฟ ซี หน้าเวทีด้วยนะครับทุกคนก็เข้ามาแสดงความยินดีและคุณพี่ท่านนี้ก็เข้ามาบอกเลยนะครับเข้ามากล่าวเลยนะครับว่าคุณทั้งสองเนี่ยคือสุดยอดคือ the best version ที่ดีที่สุดที่สุดจริงๆที่ทำให้เราเนี่ยหลงไหลมากที่สุดคุณทั้งสองเก่งมากๆเราเห็นคุณทั้งสองเข้มแข็งผ่านดราม่าผ่านอะไรมาเยอะมันทำให้เราประทับใจสงสารมากๆขอให้คุณทั้งสองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีงานเข้ามาแบบรัวๆขอให้คุณทั้งสองเนี่ยจับมือเดินไปอย่างมั่นคงเข้มแข็งนะครับบอสซันบอสแพรวพราวเท่านั้นของจริงนี่คือความ real ครับผมและเราก็ดูในความ real ของเขาเขาเล่นนี่ก็คือสิ่งที่เขาแสดงให้เราดูว่านี่คือความ real ไม่ได้สร้างภาพเพราะเขาหอมจริงจูบจริงอ่าชัดไหมครับ น่ารักมากมายจ้าดูทุกวันเลยดูแล้วปลื้มอ่ะบางคนเขาดูแล้วปลื้มนะก็ต้องเชื่อต้องให้เขานะเพราะว่าบางคนเขาดูแล้วเขายิ้มตามแอดดิวก็ยังยิ้มตามเลยเพราะว่าชอบในความน่ารักของเขาสองคนความเป็นเคมีที่มันเข้ากันเนาะความเป็นดูโออ่ะ ยายรอดูเผลอหลับตื่นขึ้นอีกที่สองโมงกว่าอดเลยแต่ก็ดูย้อนหลังไม่รู้เขาดูกันยังไงนะแต่ยายก็เห็นอะไรที่เกี่ยวกับลูกแพรวพราวลูกซันก็ดูทุกช็อตเลยคนนี้และบอกว่าความสุขทางใจของคนแก่ๆเนาะอ่าคนแก่บางครั้งเนี่ยอ่าบางคนเขาไม่ได้ทำงานนะครับเขามาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็อยากจะพักผ่อนเขาก็ต้องดูมือถือนั่นดูนั่นดูนี่นะครับดูสื่อต่างๆบางทีไปเห็นลิเกไปเห็นแพรวเนี่ยเออมันแปลกใหม่ดีแพรวพราวก็เป็นหมอลำนี่หว่าแล้วทำไมเขามาร้องลิเกอ่ะก็เป็นการโชว์ความสามารถอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาได้ปลดล็อกตัวเองในการที่ให้ตัวเขาเนี่ยได้ ลองอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งเราก็อยู่ในปัจจุบันเราก็เห็นสิ่งใหม่ๆที่แพรวกำลังทำกับซันแล้วซันก็ทำได้ดีแพรวก็ทำได้ดีทั้งสองคือเป็นการส่งพลังซึ่งกันและกันพระเอกส่งบทให้นางเอกนางเอกก็เล่นบทส่งให้พระเอกก็กลายเป็นว่ามันเหมาะสมกันกลายเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวกันนะครับกอดกันหอมกันจูบกันจบสิ้นนะครับก็เป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็ฟินไปตามๆกันเห็นไหมสนุกมากๆอินแอบเสียน้ำตาไปช่วงหนึ่งนะครับคนดูก็ดูจริงจังนะเขาก็แบบเสียน้ำตาได้นะครับ สวยหล่อน่ารักทุกคนเลยปังๆมากๆแสดงได้ดีมากๆสุดยอดมากๆนะครับอ่า เนี่ยพระเอกให้เกียรตินางเอกนะครับท่านผู้ชมและผู้หลักผู้ใหญ่มากๆดูนี่นะฮะ อันนี้คือก่อนที่จะจูบนะครับพระเอกทำอย่างไรดูเลย อ่าแฟนคลับก็บอกจูบเลยจูบเลย อ่าดูพระเอกดูพระเอก
ขออนุญาตนะขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ โอ้ยมาขนาดนี้ไม่ต้องขอแล้ว ขออนุญาตครับ จุ๊บจุ๊บ ขออนุญาตขออนุญาตที่บ้านพี่แจ๋วด้วยนะครับ จุ๊บ
จะบอกว่ามารยาทดีมากครับผม น้องมารยาทดีมาก น้องจูบไม่โดนปากนะอย่าดราม่านะแต่น้องค่อยๆเลื้อยไปจูบตรงหน้าผากเห็นไหมครับน้องมีมารยาทและน้องรู้จักเรื่องของการให้ได้มากขนาดไหน limit ขนาดไหนนี่คือสุดยอดแล้วเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมเนี่ยคือสุดยอดที่เราอยากจะนำมาบอกเพราะบางคนก็ไปตีความผิดๆถูกๆเนาะบางคนก็ไปดราม่ากัน อันนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเนี่ยแหละคือที่สุดของความเป็นมืออาชีพ และเบื้องหลังทุกคนก็โอ้โหซ้อมมาอย่างดีมากๆเลยนะเนี่ยก็ซ้อมกันนะครับ เบื้องหลังการซ้อมทุกคนก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยเห็นไหมฮะ แม่น้องซันก็เข้ามาให้กำลังใจเห็นไหมน้องซันเวลาเหนื่อยเขาก็พักผ่อนดื่มน้ำนอน รีแลกซ์กับแพรวพราวเห็นไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือทุกคนล้วนรู้หมดในการทำงานแม้กระทั่งครอบครัวของน้องซันนะครับแพรวพราวกินข้าวบ้านน้องซันอบอุ่น เจอครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันเสริมสร้างและส่งเสริมให้ทีมงานเนี่ยมีคุณภาพ แพรวซันก็เลยกลายเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ ทุกคนก็ดูออกพอผลงานมันออกมามันเป็นที่ประจักษ์สายตาคนไงคนก็ชอบเขาดูเขาก็ลุ้นใช่ไหมฮะอ่า
ว้ายองค์หญิงไหมคะ สมัยเนี้ยไม่ต้องรอผู้ชายมาแต่งมาขอแล้วค่ะ แล้วเป็นผู้หญิงยุคใหม่ค่ะ ไปหาผู้ชายอย่างเดียวค่ะ
จ้า
เอาอย่างนั้นเหรอเด้เด้เด้บ่ซื้อเด้เด้บ่
<laughs> อ่า
เด้เด้นะ ผู้ชายดีกว่า เอาเอายังไงลุง
โอ๊ยเห็นแต่งตัวเป็นซันตาคลอสเลย ใส่ชุดนี้พลังเขาสีอะดี
อันนี้คือกลุ่มครอบครัวนะครับ
ฤาษีเหรอ
คือเราไม่เคยเห็นโมเมนต์ของซันแบบนี้ไงแบบว่าอยู่กับครอบครัวกินข้าวอะไรประมาณเนี้ยจริงๆอยากให้มีทริปเนาะทริปครอบครัวทริปทีมงานแล้วก็ทริปหวานหวานของทั้งสองคนนะครับถ่ายบงถ่ายแบบจัดไปนะเดี๋ยวเรามาติดตามกัน <laughs> นะอย่ากระพริบตานะครับต้องติดตามต่อไปแล้วกันอันนี้ก็เป็นฉากอีกฉากหนึ่งที่แพรวพราวเขาแสดงบนเวทีลิเกนะชุดก็สวยนะครับชุดสีแดงเนี่ยเขารำเห็นไหมการรำเนี่ยจะไม่เหมือนหมอลำการรำลิเกก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ใจ
เห็นไหมเสียงร้อง
สาวคนอื่นเขาบอกว่าเป็นพี่ชาย
เป็นแบบอย่างเงี้ย
ใจร้ายแต่เศร้าตัวใจบ่เห็นได้ บางทีสิน้องก็อยากตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบอกพอ เดี๋ยวใจเด้
คือเขามีความตั้งใจนะแพรวๆเนี่ย
ปากบ่เห็นหันมาพอ อายเบิ่ง
ไอ้น้องซันหรือเปล่าวะเนี่ยน้องซันป่ะ
อยู่ข้าง นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออายอยู่ข้างดึงดึง โอ้ย กลับไป อย่าไปเถอะ อยากกลับไปข้างหญิงตกตะลึงไหลผู้แล้ว ผู้แล้วผู้แล้วผู้แล้ว
น่ารักอะนะ
เราเขามาคู่น้องอยู่ดูอยู่ข้างดึง จะอยู่แล้วอยู่ ตะลึงน้อง ไม่อยู่ในบ้านเราโบ่เห็นอาย
อืม นะครับ
บ่เห็นอาย
จะหยุดแล้วไม่หยุด
สอยสอยพี่น้องเลยสอยสอย
จะไม่หยุด
ไปคะองค์หญิงยังไงก็ไม่กลับ
จะหยุดหรือไม่หยุด
ไปเลยค่ะ
จะหยุดหรือไม่หยุด ไม่หยุดใช่ไหม พี่ตักเตือนตั้งความอ้วนจะไปฟังขอโทษนะไม่
ไม่หยุดใช่ไหม <laughs> ขอโทษนะ
อุ้ย
อุ้ย
อ้าวยังไงยังไงยังไง
ทำไมรุนแรงนางเอกสู้
ทำไมรุนแรงต้องสู้นะแพรวแพรวต้องสู้
พระองค์
ยังไง
สาว
อ่า
หินเหล็กไฟ ใช่แฟ
ร้องเพลงหนึ่งแมตช์ <coughs> โชว์เป็นหนึ่งกลุ่ม
ไหน ลองชี้แจงเปิดใจ
ไม่ค่อยชัดอ่ะ
คู่มัน กันใช่ไหม ขันหมากอยู่ไหน
<coughs>
เล่านี้ ขุดหลุมจนท้องรอพ่อบุญชุ่ม
เอาตรงๆนะ
เอาเสาลงลุม
<coughs> เอาตรงๆนะครับ
สักที
แพรวพราวร้องลิเกดีมาก
ตอนนี้ไม่ต้องกลัว
<coughs> เป็นคนที่มีความสามารถร้องลิเกดีมากต้องให้เขา ร้องหมอลำได้บางคนร้องลิเกไม่ได้นะแต่นี่ร้องหมอลำได้แล้วมาร้องลิเกเพิ่งเป็นการฝึกแค่แรกๆถือว่าเก่งมากๆผู้หญิงคนนี้เก่งจริงๆนะครับ
ก่อน ฟังเอา
น้องซันเขามีความพลิ้วอยู่แล้วเขาเป็นลิเกนะ
เครื่องพ่อแล้วเรา
อ่า
รักสันน้ำมาเฝ้า ริบรี รักฟันระทวย เป็นกล้วยทอด อยากจะ ตัวมกอด สักท
อย่านะพีระองค์ท่าน
สรุปแล้วจะแต่งไม่แต่ง
อ่า
จะแต่งหรือไม่แต่ง
ไม่แต่ง
จะแต่งหรือไม่แต่ง
ไม่แต่ง
ถ้าไม่แต่งวันนี้สุมายาไม่กลับ
จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
จะกลับหรือไม่
ไม่กลับ
ไม่กลับอย่างนั้นเหรอ
เอาแล้วเอาเลย เอาดิ ดูตามกระทั่ง
จูบเลยจูบเลย
ไม่ อย่าเพิ่งนะ
ทำไมอ่ะ
ครั้งที่แล้วใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
พอเขาตบผมทำไง
เออ
ผมจับมือผมจูบใช่ไหมจูบ
เออจูบเลย
นี่แสดงว่าคุณอะมาเวทีผม
ทำไมอ่ะ
แต่ใจคุณออดแอบเพราะกลัวดราม่ากลัวจะไปกระทบโน่นนี่คุณไม่โฟกัสว่านี่คุณแสดงอยู่นี่มันพื้นที่ลิเก
เออ
คุณไปรู้สึกว่าเดี๋ยวดราม่าเกิดแล้วไปกระทบที่บ้านหรือเปล่าตรงนี้นี่คือการแสดงครั้งที่แล้ว
ฉะนั้นแล้ว
ผมสวมบทบาทไป
องค์หญิงอย่าเลย
เออมันมันเอางี้ดีกว่าถ้าไม่ได้
น้องซันไม่ต้องย้ำน้องซันจูบเลย
คุณตบ ผมจุบผมหอมได้ปะล่ะ
ซันจูบเลย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ อะไรกัน อยู่แล้วไปเลยรีบกลับตอนนี้
<coughs>
มึงกลับบ้านแล้ว
ใช่ไหมคะองค์หญิง จูบไปเลย
ดูตัวอย่างไหม
เออจูบเลย
ค่ะองค์หญิง
อะไร
ดูตัวอย่างไหม
ตัวอย่างอะไร
ร้อนไหนลองตัวอย่างสิ
ตีกู
พอดูแล้วมันก็ลุ้นเนาะ
เป็นเขาเขาเกรงใจอายมึงให้กูจูบก็ได้
<laughs> อ่า
เอางี้ คือตอนนี้ใจคือไม่กล้าใช่ไหมถ้าไม่กล้าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพอตบปุ๊บใช่ไหมตบปุ๊บ คุณวิ่งไปเลยไม่เป็นไรเพราะว่าดราม่ามันเกิดอยู่แล้วล่ะอะไรเนี่ยแต่ถ้าคุณคิดว่าโฟกัสตรงนั้นไม่โฟกัสตรงนี้ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรนะไม่เป็นไร
ใครอยากให้จูบขอเสียง
ใจกล้าหน่อยใจกล้าหน่อย
ไม่อย่าไปบังคับเขาไม่ว่าเขาเป็นผู้หญิงถ้าผมเป็นผู้ชายอ่ะมันไม่ผิด
เดี๋ยวนะ
เชื่อผมจูบไปเลยนะ
ฟังนะฟังนะ
ให้เขามาด่าผมเอา
ถ้าไม่แน่จริงไม่มักหาถึงชัยนาทเราจะบอกให้
จูบเลยจูบเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเคลียร์ได้ป่ะพี่จูบไปเลย
ไม่ใช่เพราะพ่อเขียนบทอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวผมคุยกับพ่อได้
ใครอ่ะลบอ่ะลบไปนอนนะ
โอ้พ่อลูก เอางี้ไม่กล้าใช่ไหมไม่กล้าไม่เป็นไรจะกลับหรือไม่กลับ
ใครบอกให้พ่อเขียนบทนี้ถามหน่อย
ฮะ
ไม่พ่อไปพ่อเขียนบทให้หนูหอมเขาอ่ะ
ไม่พูดอ่ะถ้าถ้าถ้าไม่ทำไม่เป็นไรก็แค่แค่แค่แบบหลอกๆก็ได้หลอกๆก็ได้
เดี๋ยวจะให้เขาดูถูก
เอาเอาเอาดิเอามา
เอาจะจูบไม่จูบไม่งั้นอ่ะอีก
จะกลับหรือไม่กลับ ไม่ จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
รู้แล้วว่าใจเต้น
ไม่กลับ ยังไงก็ไม่กลับ
หรือไม่กลับไม่กลับจะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับอย่างนั้นเหรอ
ไม่กลับก็ต้องเจอ เอาหมุนหมุนอ้า ไม่ชัดเลยอ่ะ <laughs> ไม่ชัดเลย แต่ว่าพระเอกอึ้งนะพระเอกช็อตเห็นไหมฮะพระเอกช็อต อ่ะ <coughs> เอาตรงๆเลยนะคือเราอยากเห็นอะไรที่มันยาวๆเนาะอยากเห็นอะไรที่มันแบบฟินๆอย่างเงี้ยต่อไปนะครับเชื่อว่าถ้าเกิดว่าแพรวพราวกับซันเนี่ยมางานที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวจะตามไปดูเลยนะเพราะว่าดูแค่นี้เรารู้สึกฟินแล้วนะ ยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเราจะร่วมฟินไปพร้อมๆกันกับข่าวแพรวซันในครั้งต่อไปนะครับยังไงก็รอการอัปเดตได้เลยนะจ๊ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ